10 สุดยอดสิ่งมหัศจรรย์เมืองขอนแก่น เป็นการรวบรวมสิ่งต่างๆอันเป็นวัตถุแห่งความภาคภูมิใจที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วในผืนแผ่นดินไทย นอกจากที่ เมืองขอนแก่นของเรานี้เอง เริ่มจากพระธาตุขอนแก่น พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นอันมีตำนานย้อนไปถึงเมื่อตอนที่กษัตริย์แห่งโมริยวงศ์และพระอรหันต์ทั้ง9หมายใจจะนำพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุไว้ที่พระธาตุพนมแต่ไม่สำเร็จในขากลับเมื่อได้เดินทางผ่านมาถึงตอไม้ที่ขาไปนั้นเป็นเพียงแค่ขามแก่นธรรมดาแต่ครั้นเมื่อได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาประทับไว้ที่ใกล้ๆก็กลับผลิใบเขียวชอุ่มขึ้นมาเป็นที่น่าอัศจรรย์ พระอรหันต์ทั้งหมดจึงได้สร้างพระเจดีย์คร่อมต้นแก่นมะขามนั้นไว้ และเวลาต่อมา ที่นั่นก็ได้กลายเป็นเมืองขอนแก่นนับแต่นั้นเป็นต้นมา ผ้าไหมชนบทหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ได้ทรงอนุรักษ์ผ้าไหมไทยแบบดั้งเดิมไว้ นับเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมที่มีชื่อเสียงและเป็นที่นิยมสูงจากผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ด้วยเอกลักษณ์อันโดดเด่นสวยงามประณีตมีลวดลายและสีสันที่โดดเด่นเป็นพิเศษแตกต่างจากผ้าไหมประเทศอื่นๆจนเป็นสินค้าแห่งความภาคภูมิใจของชาวขอนแก่นในปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อุทยานแห่งชาติภูเวียง หลักฐานสำคัญถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นแผ่นดินแห่งนี้ ที่นี่เป็นที่ที่ขุดพบรอยเท้าและซากกระดูกของสัตว์ดึกดำบรรพ์เจ้าโลกในอดีตอย่างไดโนเสาร์ ที่สำคัญยังได้ค้นพบซากไดโนเสาร์ที่ไม่เคยพบที่ใดมาก่อนในโลกนี้ซึ่งได้รับการขนานนามตามพระนามของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่า ภูเวียงโกซอรัสซิรินทรเน่ นับเป็นความปลาบปลื้มของชาวขอนแก่นอย่างหาที่เปรียบมิได้ บึงแก่นนคร บึงขนาดใหญ่มีเนื้อที่603ไร่เป็นที่ประดิษฐานอนุสาวรีย์เจ้าเพียเมืองแพผู้ก่อตั้งเมืองขอนแก่น และยังเป็นที่หย่อนใจของชาวเมืองขอนแก่น นับเป็นปอดของชาวเมืองที่ใครมาใครไปเป็นต้องหลงไหลในเสน่ห์ความงามของบึงแก่นนครแห่งนี้อยู่มิรู้ว่า พระมหาธาตุแก่นนครหรือพระธาตุ9ชั้นวัดหนองแวง จัดสร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ50 ปี และมหามังคลานุสรณ์200 ปีเมืองขอนแก่นองค์พระธาตุมีความสูง 80 เมตรมีพระจุลธาตุ4 องค์ตั้งอยู่4 มุมและมีกำแพงแก้วพญานาค7 เสียนล้อมรอบเป็นศิลปะสมัยทวาราวดีผสมผสานศิลปะอินโดจีนสวยงามเป็นสง่านับเป็นสัญลักษณ์อีกแห่งหนึ่งของเมืองขอนแก่น ศาลหลักเมืองขอนแก่น ศาลหลักเมืองที่เพิ่งมีการฉลองไปเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นศาลหลักเมืองที่สวยงาม อลังการ เป็นที่เชิดหน้าชูตารับแขกบ้านแขกเมืองอย่างน่าชื่นใจยิ่ง ที่สำคัญ งบประมาณในการสร้างศาลหลักเมืองนี้ เป็นผลจากการร่วมมือร่วมใจบริจาคของพี่น้องชาวขอนแก่นถึง80%จึงนับได้ว่าศาลหลักเมืองแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของพวกเราชาวขอนแก่นอย่างเต็มภาคภูมิ สิมอีสานตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดป่าแสงอรุณ ตำบลพระลับ สิมอีสานได้เน้นถึงรูปแบบสวดทรงความมั่นคงที่สามารถคุ้มแดดคุ้มฝน ตลอดจนความวิจิตรงดงามของภาพเขียนฝาผนังลายผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น เพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้และอนุรักษ์สถาปัตยกรรมท้องถิ่น อันเป็นการปลูกฝังแนวความคิดสร้างสรรค์ที่ดีต่อไป ปราสาทเปือยน้อย หรือพระธาตุกู่ทอง เป็นเทวสถานศิลปะขอม มีหลักฐานแสดงถึงอิทธิพลเขมรในราวพุทธศตวรรษที่ 16 ในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางการเชื่อมประสานกับคติการจำลองของเขาพระสุเมรุอันเป็นแกนกลางของจักรวาลสู่มนุษย์โลกได้อย่างสมบูรณ์ยิ่ง ตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ นับเป็นสถาปัตยกรรมโบราณที่ชาวขอนแก่นเรารักษาไว้อย่างน่ามหัศจรรย์ โฮงมูลมังเมืองขอนแก่น เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้ารวบรวมเรื่องราวที่มาของเมืองขอนแก่นในด้านต่างๆ โดยแบ่งพื้นที่ไว้เป็นหมวดหมวดได้แก่ การแนะนำเมืองขอนแก่นโดยภาพรวม ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมประเพณีโบราณ การอพยพผู้คนมาตั้งบ้านเมืองจากอดีตจนถึงปัจจุบัน นับเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่เราชาวขอนแก่นสามารถเก็บรวบรวมเรื่องราวดีๆนี้ไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไป หมู่บ้านงูจงอางบ้านโคกสง่า ความภาคภูมิใจสุดท้ายของชาวขอนแก่น การพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของชาวบ้าน ที่อดีตนั้นคือชาวบ้านที่ต้องไปหาของป่าและสมุนไพรมาขาย แต่ครั้นเมื่อชาวบ้านได้รู้จักฝึกฝนนำงู ซึ่งเป็นสัตว์ที่พบเห็นได้ทั่วไปในบริเวณพื้นบ้าน ก็กลายเป็นความน่าสนใจ ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างมากมาย น่าภาคภูมิใจยิ่ง นี่คือ ความภาคภูมิใจของชาวเมืองขอนแก่น นี่คือ 10 สุดยอดสิ่งมหัศจรรย์เมืองขอนแก่น